มด
เธอตกใน ไม่มีแล้วพี่น้อง
เนี่ยตัวหมีเนี่ยมันก็เลยไหล
ในป่ากล้วย <laughs> เจอเธอในป่ากล้วย เจอเธอนะครับ ในป่ากล้วยครับ โอ้ยปวดท้องอ่ะ กินเยอะไปเปล่า โอ้ยขนุน เอ้า อีกลูกหนึ่งเน่า ขนุน ขนุน ขนุนเพียบเลยอ่ะขนุนเยอะจัง ต้นกระติ้วเดียวเองมีขนุนแล้วคุณต้อมคุณต้อม ต้อมแม่เฮียเขาแซวเมื่อกี้กินข้าวเรียกกินข้าว ต้อมไม่มา เฮียก็เรียก คุณต้อมอยู่ในนั้นหรือเปล่าเฮียว่า แหมนะ จะชวนไปงานบวชอีกแล้วนี่ บอกเฮียไปงานบวชมาอ๋อไม่ไปติดงาน เดือนหน้างานเยอะเขาบอกปีใหม่ รับงานเอาไว้ไม่ได้ไปทำเขาเลย ร้านขายยาย ขนุนขนุนต้นกระติ้วเดียวเองคุณต้อมดูดิ ขนุน ขนุนอะไรเนี่ย มันคือขนุนอะไรเนี่ยตัวนี้อันนี้น่าจะเน่าแล้วนะ เพราะว่ามันโดนแมงกัดแล้วต้นนู้นยิ่งเยอะใหญ่เลยนะน่ะ โอ้ย เมื่อกี้กล้องล้ม พี่ชายบอกว่ากล้องล้ม เจ้าของไปไหนไปเก็บผักนะ ผักขมๆอ่ะแกงเมื่อคืนแกงโอ้โหโคตรอร่อยเลย ไม่ได้หิวข้าวนะเฮียบอกไม่กินดีกว่ามั้ง หมดสองถ้วย แกงใส่ไข่ขมๆนี่ยิ่งเยอะเนี่ยต้นเนี่ย เฮ้ยขนุนอะไรงองอีกอะ ต้นน้อยลูกดกใช่ ต้นกระติ้วเดียวเองดูลูกดิ ดูต้นดิ นิดเดียวเอง แล้วก็ออกมาอีกเต็มเลย ต้นนู้นก็ยิ่งใหญ่อะ เนี่ยปลูกขนุน ไม่เวลามันโล่งแล้วไง เวลามันโล่งแล้วมันก็ดูแบบ ต้นไม้มันก็ขึ้นไง ต้นจำฉาเนี่ย เดินสายไฟต่อเนี่ย เดินไฟต่อ พี่สะใภ้หว่านเม็ดผักชีอะหว่านต้นผักชี ภูเขา ภูเขาหมอกเต็มเลยนะคุณต้อม หมอก ต้นจำฉานี่กี่ปีไม่รู้อะ เห็นมาตั้งแต่ซื้อใหม่ๆแล้วอะ ขอบคุณนะคะโอ้โห ต้นน้อยลูกดกนี่ ขนุนทั้งนั้นเลยนี่แม่อวดอวด อวดขนุน เขาพรวนดินให้ ฝั่งนู้นยังไม่เสร็จ เช้าก็แกงขนุนพี่ชายเก็บที่ต้นที่บ้านมาให้ ต้นที่บ้านอะตรงข้ามอะบ้านแม่เหมือนกัน ตอนนี้ก็เยอะกำลังขึ้นกำลังออก เพียบเลยนี่ ดูดิ ก้านแค่นี้ก็ยังมีลูกเลย เนี่ยลูกมันทั้งนั้นเลยเนี่ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย เก็บพริกกันดีกว่าคุณต้อม เดี๋ยวก็ลงแล้ว16แล้วคุณต้อมขึ้นเลยหรือเปล่าคะ เดี๋ยวจะไป หา ขนตา ขอบคุณนะคะ ขอบคุณคุณต้อมด้วย ขอบคุณทุกๆท่าน เมื่อกี้แกง หลายแกง เออ